ZAAB TODAY
กลับเข้ามาต่อกันนะฮะกับช่วงนี้สีสันโซเชียลนะครับ
ครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากคลิปที่มียอดดูยังไม่สูงเท่าไหร่ก่อนผู้ชมนะคลิปนี้นะฮะคนดูอยู่
ครับ
1.3 ล้านวิว
ยังไม่สูงนะ
แต่เป็นคลิปที่น่ารักเหลือเกินนะฮะ
ครับ
หนุ่มน้อยคนหนึ่งนะฮะยืนอยู่ แล้วก็มีสาวน้อยอีกคนหนึ่ง เดินมาป้อนขนมให้
อุ้ย
เอ๊ะแต่ขนมเนี่ยใส่อะไรไปไม่รู้
ครับ
ทำไมอาการของหนุ่มน้อยเปลี่ยนไปอะฮะลองชมกันฮะ
อ้าว
นี่ฮะคุณผู้ชมฮะไม่รู้ในขนมใส่อะไรไว้อะครับ
อ้าว
จากหนุ่มน้อยกลายเป็นตัวแม่ตัวมัมไปซะงั้น
อ้อ
นี่ฮะโอ้โหสะบัดซะ
เฟียสเลย
ปวดคอแทนเลยลูกเอ้ย
เฟียสเลย
นี่ฮะ
กินเสร็จแล้ว fierce เลย
ลอยหน้าลอยตากินอย่างมีความสุขนะเหมือนมีคนมาปรนนิบัติให้นะครับ
อ๋อ อ๋อ
คนไปเม้นกันเต็มเลยนะฮะบอกว่าแหมเมื่อกี้เกือบจะฟินแล้วนึกว่าดูซีรีส์เกาหลี
อ๋อ เพราะว่าน้องก็น่ารักทั้งสองคนเลย
ที่ไหนได้เป็นซะแบบนี้นะฮะ อีกคนก็บอกนี่แหละคนมันจะสวยอ่ะมันต้องเลิศๆแบบนี้ลูก
เลิศมากจริตหลอกกินหนมนี
น่ารัก่นะฮะน่ารัก
น่า
1.3 ล้านวิว
1.3 ล้านวิวนะฮะกับจริตการรับประทานขนมของน้องเขานะฮะ ไปดูอีกหนึ่งสีสันครับผมคู่ชีวิตเนี่ยต้องบอกว่าหลายคู่นะฮะมักจะมีความแตกต่างกันเขาบอกว่าถ้าเป็นคู่ชีวิตที่มีไลฟ์สไตล์หรือว่ารูปแบบการใช้ชีวิตที่เหมือนกันไปทั้งหมดเนี่ยน่าจะอยู่กันได้ยากเขาบอกว่ามันจะต้องมีอะไรที่ไม่เหมือนกันบ้างมันจะได้
ครับ นิดหน่อยนิดหน่อย
มี balance
ครับ
ตรงกลางใช่ไหมฮะแต่มีคู่นี้ฮะคู่นี้เนี่ยเขาบอกว่าแตกต่างกันแต่ไม่ใช่แตกต่างกันธรรมดาคือแตกต่างกันแบบสุดขั้วชนิดที่คิดว่าถ้าได้เห็นคลิปคุณผู้ชมคิดว่าสองคนนี้ไม่น่าจะมาเจอกันได้ขนาดนั้นเลยเหรอฮะไปชมคลิปครับ นี่ก็เป็นคลิปที่ผู้ใช้ TikTok คนหนึ่งโพสต์เอาไว้นะพร้อมแคปชั่นก็คือแตกต่างอย่างสุดขั้วนะครับคลิปเนี่ยลูกสาวถ่ายเอาไว้เผยพฤติกรรมของคุณแม่นะฮะแล้วคุณพ่อที่แตกต่างกันอย่างสุดขั้วนะครับด้านคุณแม่เนี่ยขี่รถไฟฟ้า3ล้อออกไปกลางทุ่งนาพร้อมประทัดนะฮะที่เห็นเป็นควันๆนั่นนะประทัดไล่นกฮะที่เข้ามาลักขโมยกินพืชผักที่ปลูกเอาไว้ตัดภาพมาที่คุณพ่อ โอ้โห เหมือนหนังคนละม้วน เดินออกมาอย่างเรียบง่าย ชิลๆ อยู่ที่บ้าน เอาอาหารให้นก ให้ไก่ ด้วยความเมตตาปราณี ก็เลยเกิดเป็นโมเมนต์หยินหยางอย่างสุดขั้วนะฮะ สุดฮานั่นเอง คลิปนี้เป็นไวรัลไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ คนดูเนี่ย 3.5 ล้านวิวนะฮะ คนเข้ามาคอมเมนต์กันวุ่นวายเลยนะฮะ เช่น เจ้าหญิงวุ่นวายกับเจ้าชายอ่อนโยน นี่เป็นชื่อซีรีส์ซะอย่างนั้น เกมนี้รู้เลยใครคุม แม่ออกรบพ่อเฝ้าเรือนค่ะ สมัยวัยรุ่นแม่ออกเดินลาดตระเวนแต่พ่อเดินธุดงค์อันนี้น่าจะเป็นจริงนะฮะ หลายคนสงสัยนะฮะว่าตอนวัยรุ่นเขาไปเจอกันยังไง
ไปสงสัยอะไรเรื่องของเขา
เขาเข้ามาเม้นต์น่ะ
โธ่ ไม่ต้องไปสงสัย โอ้ย
เราไม่สงสัยหรอก
อ้าว คุณผู้ชมไปดูอีกคลิปหนึ่ง
ครับผม
ก่อนที่เต๋อจะพาไปยุ่งกับเรื่องของชาวบ้านเยอะกว่านี้
ครับผม
นะฮะผมพาไปดู น้องมูมูลูกแม่ ให้ฉายาว่ามูมูลูกแม่เพราะอะไรฮะเพราะว่าคุณพ่อกลับมืดปุ๊บมูมูสวมวิญญาณคุณแม่แล้วจัดชุดใหญ่ให้กับคุณพ่อ
ครับ อ๋อ
ลองชมครับ
ครับ นี่เสียงน้องเหรอ
เอาจริงคุณผู้ชมเหมือนจริงๆ
น่ารักอ่ะ
ขออนุญาตพูดด้วยความเคารพเมีย
ครับ
ขึ้นมาอย่างนี้เลยฮะขึ้นมาเบาๆก่อนครับ
ครับครับ
สักพักเท่านั้นแหละโอ้โห มาอย่างเงี้ยฮะ
ครับ
มาเป็นชุดเสียงดังขึ้นดังขึ้นไวขึ้นจนเราจับใจความไม่ได้ฮะ นี่แหละฮะ ลูกแม่จริงๆมูมูเอ้ยนะครับคงถามไปไหนมาพ่อทำไมกลับป่านนี้ทำไมไม่โทรมาก่อนตอนโทรไปทำไมไม่ติดปิดสายหรือเปล่า
อ๋อ โอ้โห
นี่มาเป็นชุดครับ
นี่ผมไม่ได้ตีความอย่างนี้เลยผมเห็นแต่ความน่ารักของน้องหมานี่
อันนี้ ฮะ เอาเหรอ
พี่พูดจากประสบการณ์จริงในชีวิตหรือเปล่า
อ่ะผมระบายความในใจ
เหมือนระบายอ่ะเมื่อกี้
เอาแต่ยีน่ารักนะ
ครับ
น้องพูดเก่ง
น้องพูดเก่งน้องน่ารักนะฮะคุณพ่อกลับบ้านดึกก็มีทำหน้าที่แทนคุณแม่
ที่บ้านผมก็เพิ่ง รับมาตัวใหม่เหมือนกันชื่อโยชิอย่างนี้มันก็เลย
อ๋อ แล้วฮะ
คุยทั้งวัน
คุยเก่ง
คุยเยอะเหลือเกิน้
โอ น่ารักน่ารัก
ขออนุญาตนะครับพาไปต่อกันที่จังหวัดสิงห์บุรีนะครับ
ครับผม
ไปที่วัดโบสถ์ตำบลถอนสมออำเภอท่าช้างฮะมีการจัดพิธีอัญเชิญสัญญาบัตรพัดยศพระราชาคณะชั้นสามัญพระวชระสิงหบุราจารย์รองเจ้าคณะจังหวัดสิงห์บุรีเจ้าอาวาสวัดโบสถ์ครับเมื่อวันที่3สิงหาคมที่ผ่านมานะครับไปติดตามภาพบรรยากาศกันครับ
วัดโบสถ์ ตำบลถอนสมอ อำเภอท่าช้าง จังหวัดสิงห์บุรี จัดพิธีอัญเชิญสัญญาบัตรพัดยศ พระราชาคณะชั้นสามัญ พระวัชรสิงหบุราจารย์ ขว้างกัลยาณรโต ปท.4 รองเจ้าคณะจังหวัดสิงห์บุรี เจ้าอาวาสวัดโบสถ์ โดยขบวนอัญเชิญสัญญาบัตรพัดยศจากวัดพระนอนจักรีวรวิหาร อำเภอเมืองสิงห์บุรี จังหวัดสิงห์บุรี มายังที่ว่าการอำเภอท่าช้าง และเคลื่อนขบวนต่อไปยังวัดโบสถ์และอัญเชิญสัญญาบัตรพัดยศมาณศาลาการประเรียน โดยมีพระธรรมวชิรกวี เจ้าคณะจังหวัดสิงห์บุรี เจ้าอาวาสวัดพระนอนจักรีวรวิหาร ประธานฝ่ายสงฆ์ นายสุเมธธีรนิติ ผู้ว่าราชการจังหวัดสิงห์บุรี ประธานฝ่ายฆราวาส คณะพระภิกษุ สามเณร ข้าราชการ อุบาสก อุบาสิกา และพุทธศาสนิกชนเข้าร่วมพิธี เวลาต่อมานายสุเมธธีรนิติ ผู้ว่าราชการจังหวัดสิงห์บุรี ประธานฝ่ายฆราวาสเปิดกรวยถวายสักการะหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว จากนั้นนายสุเมธธีรนิติ ผู้ว่าราชการจังหวัดสิงห์บุรี อ่านพระบรมราชโองการ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว โปรดพระราชทานสัญญาบัตรตั้งสมณศักดิ์พระครูนาคดิษฐ์คณาภิรักษ์รองเจ้าคณะจังหวัดสิงห์บุรี เจ้าอาวาสวัดโบสถ์จังหวัดสิงห์บุรีเป็นพระราชาคณะชั้นสามัญในราชทินานาม พระวัชระสิงหบุราจารย์ สถิตณวัดโบสถ์ตำบลถอนสมออำเภอท่าช้างจังหวัดสิงห์บุรี ต่อมาประธานฝ่ายสงฆ์พระธรรมวชิรกวี เจ้าคณะจังหวัดสิงห์บุรี ได้กล่าวสัมโมทนียกถา และคณะสงฆ์ข้าราชการ อุบาสก อุบาสิกา และพุทธศาสนิกชน ได้ร่วมถวายมุทิตาสักการะในโอกาสมหามงคลนี้ด้วย พระวัชรสิงหบุราจารย์ เข้าสู่การบรรพชาเป็นสามเณรเมื่อวันจันทร์ที่ 12 พฤษภาคม พุทธศักราช 2512 และอุปสมบทเมื่ออายุได้ 20 ปี เมื่อวันพุธที่ 29 เมษายน พุทธศักราช 2513 ณ อุโบสถวัดโบสถ์ ตำบลถอนสมอ อำเภอท่าช้าง จังหวัดสิงห์บุรี มีชื่อว่าพระภิกษุขวาง ฉายากัลยาณรโต พุทธศักราช 2516 เป็นครูสอนนักธรรมประจำวัดโบสถ์ พุทธศักราช 2525 เป็นเลขานุการของเจ้าคณะอำเภอท่าช้าง ได้รับแต่งตั้งเป็นพระคู่สวด พุทธศักราช 2527 ได้รับแต่งตั้งเป็นรองเจ้าอาวาสวัดโบสถ์ อำเภอท่าช้าง จังหวัดสิงห์บุรี พุทธศักราช 2533 เป็นเจ้าอาวาสวัดโบสถ์ และเป็นเจ้าคณะอำเภอท่าช้าง จังหวัดสิงห์บุรี พุทธศักราช 2565 ได้รับแต่งตั้งเป็นรองเจ้าคณะจังหวัดสิงห์บุรี และพุทธศักราช 2567 ได้รับพระราชทานสัญญาบัตรตั้งสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะชั้นสามัญในราชทินานาม พระวัชระสิงหบุราจารย์ พระวัชระสิงหบุราจารย์ ยึดมั่นปฏิบัติตามหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ถือศีลภาวนาอยู่ในระเบียบของพระพุทธศาสนา และยังทำประโยชน์เพื่อสังคมในทุกๆด้าน จนเป็นที่เลื่อมใสของอุบาสกและอุบาสิกามากมาย ตลอดมาจนถึงปัจจุบัน
ขออนุโมทนาสาธุนะครับผมเอาละฮะ
ครับผมเวลาหมดแล้วฮะขอบคุณครับเสื้อผ้าจากคาวินคลายนะครับ
กลับมาพบกันใหม่กับ ZAAB TODAY นะครับวันนี้ผมและพี่ก๊อฟลาแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ